ครับผมหมายนานะครับลองตีตรงนี้ดูครับ Newกบยางศรพิษ
วันหนึ่งได้ไหมสัก5
ได้อยู่ครับ
น้ำ
ครับ กัดนะครับ โดน โดนนะครับ ครับ ใสสวยเลยครับผม แป๊บนึงนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม ตีย้ำๆไปนะครับกัดจนได้นะครับ ลากมาก็เคาะหน่อยนะครับ ครับปลาช่อนครับ ช่อนนานะครับ ใสสวยมากครับตัวนี้ ครับกัดนี่นะครับ Newกบยางศรพิษนะครับสีเหลือง ครับผมทะลุขอบปากเลยนะครับครับผม ใสอ้วนมากครับช่อนนานะครับ ก็ตีไปมุมนี้นะครับเอา สบายเดี๋ยวหลุดอีกครับ น้ำสวยมากครับ <laughs> เอาดิ้นหลุดพอดี ครับผม หมายนานะครับนาน้ำท่วม มีปลาขึ้นเยอะมากครับนานี้ ครับลองตีดูครับผม Newกบยางศรพิษนะครับสกิดเป็นตายบายน้ำเป็นหนึ่งนะครับจากค่ายจำครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับสุดยอดมากครับ